ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะเข้าสู่ เมืองสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชม เราอยู่ในขณะนี้ฮะ บรรยากาศตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆใน กระบวนการซ้อมใหญ่ การแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์ ครบรอบ 60 ปีด้วย โอ้โหนี่ทำแบบสมจริงมากเลยภาพ
ในขณะนี้นะคะ
ดูฮะ
ช้างก็จะนำท่านประธาน
การแต่งตัวของชาว ช้างครับ
นะคะและท่านพ่อเมืองสุรินทร์แขกผู้มีเกียรตินะคะได้ กลับไปที่ ประตู ทาง
เขาจะทำเหมือน จริงๆเลยนะฮะ
ค่ะทางฝั่งแต่ละฝั่งนะคะแล้วก็ส่งท่านประธานนะคะลงช้างที่เกยช้างนะคะเพื่อที่จะให้ท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรตินะคะได้มานั่งชมการแสดงพร้อมทั้งเหล่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ทั้งสามอัฒจันทร์ใหญ่นี้ค่ะ
คนเยอะมากเลยครับ
So that the proceed to
ดูฝั่งนี้
and also our elephant will be back at the walls, and also now we are ready to see elephant show 2020.
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะสำหรับการแสดงช้างในปีนี้ครบรอบ 60 ปี มหัศจรรย์ช้างไทยยิ่งใหญ่วิถีคนสุรินทร์ค่ะ
อันนี้คุณหมอนะฮะเสื้อขาวนี่
การแสดงนะคะมีเรียนให้ทราบองค์ด้วยกันองค์ที่ 1 ช้างชูไทย 60 ปี
คุณหมอลงกรนะครับ ผมรู้จักท่านมาตั้งแต่เล็กๆนะฮะ คือท่านจะคุกคีกับช้างมาตลอดเลย
งานช้างสุรินทร์นะคะที่ได้เรียนให้ทราบว่าในฉากนี้ท่านจะเห็นช้างจำนวนมากรวม
โอ้โห
ทะเลช้างค่ะ
แบบ
Also the first episode, the second videos, Elephant Round of Festival Racing Thailand, as we call Elephant Hunt.
สวยมากเลย ครับสวยงามมากเลย สวยงามมากเลยครับ
ในองค์ที่สองนะคะชื่อองค์ว่าอาณาจักรช้างป่าหรือว่าโคนช้าง
ต่อไปครับเป็นฉากทะเลช้างครับท่านผู้ชม
ในองค์นี้ท่านจะได้เห็นภาพสะท้อนวิถีชีวิตของชาวกุยที่ได้อยู่กันอย่างสงบสุขและพอเพียงโดยมีการเลี้ยงช้างที่เปรียบเสมือนหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวคนกับช้างมีความรักใคร่ผูกพันรู้จิตรู้ใจกันเป็นอย่างยิ่งถือว่าเป็นความอัศจรรย์ยิ่งเลยทีเดียวนะคะแต่ว่ากว่าช้างป่าจะมาเป็นช้างบ้านได้นั้นจะต้องอาศัยตำราคชศาสตร์อันลึกลับที่ถ่ายทอดในชาติพันธุ์กุยเท่านั้นโดยมีการผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธพราหมณ์และผี โดยมีการเซ่นไหว้ผินประกำซึ่งเป็นที่เคารพบูชาร่วมกันของคนในตระกูลนะคะซึ่งโรงประกำนะคะก็จะมีประจำ
มาแล้วมาต่อโหแสดงว่า ช่องใหญ่นี่ปิดใช่ไหม
อยู่ที่หน้าบ้านของทุกบ้านที่เลี้ยงช้างค่ะ
Oh, the second episode is called Elephant Catching or Chang.
It's 45, 89, 10 10.
We will see We people have lived happily and sufficiently help domesticating elephants,
ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ ช้างช้าง ช้าง
which are the members of family. People and elephant have loveliness and relationship with the hearts and mind that is very fantastic.
มา บัวบานอยู่ไหนไม่รู้ฮะยังไม่ กล้าเข้าไปเลย
However, to impressing by elephant, there will be elephant signs, and also we call
หลีกทางช้างหน่อยครับหลีกทางช้างหน่อย
Buddhism, Burmese, and spirit using worship we call people.
ใช่แล้วนะคะสำหรับในองค์ที่3นั้นนะคะชื่อองค์ว่าเฉลิมยศฉลองเมืองพระยาสุรินทร์ภักดี ในองค์นี้นะคะจะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมาของเมืองสุรินทร์โดยบรรพบุรุษของชาวสุรินทร์นั้นนะคะมีเชียงศรีเชียงปุงและคนอื่นๆค่ะได้ช่วยกันจับพญาช้างเผือกที่จากโรงหนีออกมาได้สำเร็จนะคะแล้วก็
เขาถามว่าทำไมถึงไม่ใส่ เสื้อผ้าแบบเพื่อนนะฮะเพราะว่า วันนี้ก็เหมือนกับ
จากนั้นนะคะก็จะมีการ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะการซ้อมใหญ่ ซ้อมจริงฮะวันนี้
ได้สถาปนานะคะแต่งตั้งให้ เชียงปุงนะคะมีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงสุรินทร์ภักดีและแต่งตั้งเป็นพระยาสุรินทร์ภักดีศรีรงจางวางแห่งเมืองประกาศบันหรือเมืองสุรินทร์ในปัจจุบันค่ะ
มาดูฮะ เขาจะปล่อยช้างออกไปแล้วครับ อีกสักครู่นะฮะจะมี การปล่อยช้าง
For the third one is celebration of the reign of
ยังไม่ทานข้าวครับท่านผู้ ชม
Phra Surin Phakdi.
บัวบานสู้ๆ
และองค์ที่4นะคะการละเล่นของช้าง
เดี๋ยวผมจะไปหาบัวบานครับ อยู่ด้านในนู่นนะ
ในองค์นี้นะคะจะสนุกสนานกับสุรินทร์ช้างสุรินทร์แสนรู้ที่มีความสามารถอันหลากหลายมากๆเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวดูฉาก ปล่อยช้างนะฮะฉากนี้ก่อน เขาจะมีการ ปล่อยช้างออกไปฮะ
Also, the fourth episode is called Elephants Entertainment.
องค์ที่ 5นะคะเป็นองค์ที่ยิ่งใหญ่มากๆมหายุทธหัตถีแห่งอุษาคเนย์แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของมหาบารมีแห่งพระมหากษัตริย์ไทยเคียงคู่กับช้างคู่ราชฤทัยในมหาวีรกรรมยุทธหัตถีที่ทรงปกปักรักษาบ้านเมืองดำรงความเอกราชมาจวบจนทุกวันนี้ค่ะ
คือเราไม่กล้าเดินตัดหน้าช้างไปนะครับช้างเยอะนี่ ต้องระวังนะไม่ใช่ว่าเราอยากจะ เดินไปก็เดินไปได้นะครับ ถึงเราจะมีความรู้เรื่องช้างเก่งช้างขนาดไหน แต่การที่ช้างอยู่เยอะอย่างนี้แล้วเราเนี่ย เดินตัดหน้าช้างไปนะครับ โอกาสที่ช้างจะหงุดหงิด แล้วก็ทำคนอยู่ในบริเวณงานเนี่ยก็ค่อนข้างสูงฮะ
And the last one, Great Elephants of Southeast Asia.
ทุกปีนะฮะทุกปีทุกที่นะฮะจะมีเหตุการณ์ที่
และณบัดนี้นะคะขอเชิญทุกท่าน
ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
ได้ชม การแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์
จะไปแล้วจะไปนะครับจะปล่อยแล้ว
มหัศจรรย์ช้างสุรินทร์วิถีสุรินทร์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะ
Everybody, could you please help us to welcome Surin Elephant Show in 2020?
Everybody, are you ready? Everybody, are you ready? โอเค stand up please. แล้วครับอ้าวเสียงโอ้ย เสียงเลยไปแล้วครับไปแล้ว เอาขอปิดเสียงก่อนนะครับท่านผู้ชมครับขอปิดเสียงก่อนนะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดในเพจนะครับ ขอบคุณมากนะครับ